พบเจอกันช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้อยู่บนสะพานกลับรถนะครับ ทางด้านใต้ของสถานีบ้านคูบัวนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านตรงจุดนี้นะครับ รถด่วนพิเศษนะครับ ทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับ ล่าช้าอยู่ เก้าสิบกว่านะครับ เกือบหนึ่งร้อยนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาชม รถด่วนพิเศษสามหนึ่งที่สะพานกลับรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ทราบข่าวมา ด่วนพิเศษที่สามเจ็ด ก็เคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านกล้วยนะครับ ซึ่งห่างจากสถานีราชบุรี เพียงหนึ่งสถานีนะครับ พูดง่ายๆครับก็คือ รถด่วนพิเศษสามเจ็ดนี่ตามขบวนสามหนึ่งมาติดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราชมกันสองขบวน ควบกันไปเลยนะครับ วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แม่ทีแรก เห็นฟ้าครึมๆนะครับ นึกว่าฝนจะตกนะครับ ก็กลัวจะออกมาไม่ได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นแสงไฟของขบวนรถด่วน พิเศษสามหนึ่งมาไกลๆนะครับ ก็เคลื่อนขบวนออกจากราชบุรีมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะผ่านตรงนี้นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ มาแล้วครับ ได้ยินเสียงเครื่องแล้วครับ ฮิตาชินะครับ สี่ห้าหนึ่งห้านะครับ ไม่ทราบว่ามีปัญหาเรื่องหัวรถจักรหรือเปล่านะครับ วันนี้ล่าช้าเยอะนะครับ เก้าสิบ นาทีถึง หนึ่งร้อย นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่รถด่วนพิเศษที่สามเจ็ดก็น่าจะมาถึงนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะครับ คลิปนี้สงสัยจะได้ชมสามขบวนเลยนะครับ พอมองไปทาง ใต้นะครับ ข้างหน้านู้นนะครับจะเป็นสถานีบ่อตะคอนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะมองเห็น ท้ายของขบวนด่วนพิเศษสามหนึ่งนะครับจอดอยู่นะครับ แล้วก็มีแสงไฟจากรถไฟอีกหนึ่งขบวนวิ่งมานะครับ ซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะเป็น รถด่วนพิเศษสี่สิบนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ สามหนึ่งกับสี่สิบน่าจะหลีกกันที่สถานีบ่อตะคอนะครับตอนนี้นะครับ แต่พอมองมาทางฝั่งนี้นะครับ ก็มีแสงไฟนะครับเข้ามาที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ นู่นครับไกลๆนะครับ อันนั้นก็เป็นด่วนพิเศษสามเจ็ดนะครับ ก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวขบวนสามเจ็ดน่าจะเข้ารางที่สองบ้านคูบัวแน่ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้รถด่วนพิเศษสี่สิบวิ่งผ่านนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะได้ขบวนสี่สิบนะครับ ก่อนขบวนสามเจ็ดแน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ชมกันสามขบวนเลยนะครับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆรอติดตามชมกันนะครับ ตัดมาตรงนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็ใกล้มืดเต็มทีนะครับ ถ้ามองจากตาเปล่านะครับ ด่วนพิเศษ สี่สิบนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ ทีแรกก็คิดว่าจะได้แค่สามหนึ่งกับสามเจ็ดนะครับ มีด่วนพิเศษสี่สิบแถมมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ แม่เสียงหวีดนะครับกลางวานนะครับ ก็ตอนนี้ มีด่วนพิเศษ ทักษิณสามเจ็ดนะครับจอดรออยู่ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ ช้าอยู่ประมาณห้าสิบนาทีนะครับ ด่วนพิเศษสี่สิบนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งผ่านที่บ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่า ขบวนสามเจ็ด เมื่อขบวนสี่ศูนย์วิ่งผ่านไปแล้วสามเจ็ดจะออกเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าต้องรอทางขบวนสามหนึ่งอีกหรือเปล่านะครับ พอเมื่อกี้สามหนึ่งก็เพิ่งจะออกไปจากบ่อตะขอนะครับ ก็หลีกให้ด่วนพิเศษสี่ศูนย์เหมือนกันนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ ตอนนี้ด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ดก็เคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้น่าจะล่าช้าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนที่ออกจากราชบุรีนั้นล่าช้าอยู่ประมาณห้าสิบกว่านาทีนะครับ ก็มาเสียเวลาตอนจอดรอหลีกกับด่วนพิเศษสี่ศูนย์นะครับ ล่าช้าเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับ น่าจะใช้หน้าต้อมนะครับฟังจากเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นขบวนรถ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ ขบวนสามเจ็ดนะครับ แม่คลิปนี้จะว่าไปนะครับเป็นด่วนพิเศษทั้งสามขบวนเลยนะครับ ทั้งสามหนึ่ง สามเจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ มองหมายเลข หัวรถจักรไม่ทันนะครับ ไม่แน่ใจว่าสี่สองอะไรครับ ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี รถไฟด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ